ประมาณสี่นิ้ว โอ้ดุมาก ประมาณสี่นิ้วนะครับเจ้าอู๊ดความยาวนะครับ นี่ดึงดึงเลยนะครับพุงอู๊ดนะครับผมนี่สี่นิ้ว เป๊ะเป๊ะ ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่อง gp-exoticpet นะครับผม วันนี้นี่ <laughs> มาพร้อมกับไม้บรรทัดนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้ว วันนี้เราจะมาวัดขนาดนะครับ สัตว์เลี้ยงเป็นน้องกบน้องกบของเรา ทั้งบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ ว่าจะวัดขนาดน้องกบว่าแต่ละตัวเนี่ยมีขนาดยังไงบ้าง เดี๋ยว อันดับแรกนะครับ ผมจะ แยกกบก่อน น้องกบชุดเล็กจะเอามาไว้กับชุดเล็ก ชุดใหญ่ แยกมากับชุดใหญ่แล้วก็แยกสายพันธุ์ด้วยนะ บัตเจ็กเดี๋ยว มีน้องกบบัตเจ็กด้วยนะครับนี่ พวกบัตเจ็กนี่ก็คือเป็น เห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่าบัตเจ็กหายไปไหนนะครับ แต่ <laughs> ว่าตอนนี้บัตเจ็กไม่ใช่ปัญหานี่ ปัญหาอยู่นี่ โอ้โห <laughs> เปรียวมากเลยนะ นี่เป็น กบ bullfrog รุ่นเล็กนะครับผมเดี๋ยว ผมว่าเอาลงไปในนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยจับมาแยกกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาพี่เบิ้มลงด้วยเลยดีกว่า ก็คือต้องแยกก่อนนะครับ แต่ละสายพันธุ์กลัวว่ามันจะกินกันเองนะครับ ไทยเลย ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะเพาะพันธุ์นะครับ เดี๋ยวนี้แหละเร็วๆนี้นะครับผมคู่นี้เลยรอดูรอเลี้ยงลูกคู่นี้ได้เลยนะครับ บัตเจกกบยิ้มนะครับสองตัวนี้โหดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอ่อว่าจะเอากบ horned frog ชุดใหญ่ ชุดใหญ่นะครับผม เอามาลงกระมังนี้แล้วก็ชุดเล็กลงกระมังนู้นนะ วิธีการจับกบนะครับผม ครับก็สำหรับน้องๆนะครับ ที่อยากจะจับน้องกบ แต่ว่ากลัวน้องกบจะจับจะกัดมือเนี่ย เราห้าม เอามือเข้ามาข้างหน้าแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ต้องใช้มือนะครับ เข้ามาตรงตูดหรือข้างหลังกบนะครับผมซ้อนเข้าเข้ามาอย่างนี้ <laughs> อันนี้ขี้กบนะครับ <laughs> คือถ้ากบขับถ่ายดีและกินเยอะเนี่ยจะโตเร็วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ น่าจะเป็น ตัวผู้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับยังบอกเพศเพศไม่ได้แต่ว่าหัวแม่มือเนี่ยเริ่มมีปุ่มออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่มีปานนะครับต้องรอลุ้นตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผม เป็นกบ Horned frog ปิกาจู สีเหลืองทั้งตัว โอเค ทีนี้ วัดขนาดเราจะมาวัดขนาดน้องกบกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เอาน้องกบลงมาในกล่องสีขาวนะครับ และเราจะวัดขนาดกันทีละตัวเลยว่ากบตัวนี้ กี่นิ้วกี่เซน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ โอ้ <laughs> เดี๋ยวมาวัดตัวเมียตัวเมียของเรานะครับผม บัตเจ็กตัวเมีย คือได้ดูขนาด คร่าวๆเนาะ โอ้ สามนิ้ว ครึ่งได้ สามนิ้วครึ่งได้เลยนะ ตัวนี้โอ้ดูดิ สามนิ้วครึ่งได้เลยนะ เนี่ย อ่า เป็นไง
มีเสียงด้วย
มีเสียงด้วย <laughs> เป็นไงเท่ป่ะตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเก็บน้องเลยแล้วกันนะครับโอ้ยเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียด เออ เดี๋ยวเรามาวัดตัวผู้กันดีกว่าก็คือกบพวกนี้ถ้าเอาขึ้นจากน้ำพฤติกรรมก้าวร้าวก็จะ เผยออกมาเลยทันทีนะเขาไม่ค่อยจะ ไอ้ด้านเท่าไหร่อยู่ในน้ำก็จะนิ่งแต่ขึ้นบกก็คือจะก้าวร้าวตัวผู้อยู่ที่สามนิ้ว ตัวเมียสามนิ้วครึ่งตัวผู้อยู่ที่สามนิ้วนะครับ ดูเพศยังไงนะครับผมเพศผู้นะครับ ดูที่ปลายนิ้วนะครับ นิ้วโป้งนะครับ จะมีปานเห็นป่ะ ปานนี้ก็คือเป็นปานที่แสดงให้เห็นว่าเพศไหนคือเพศไหน เพศผู้จะมีปานเพศเมียจะไม่มีนะครับผม horned frog ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรา มาวัด bullfrog ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไป horned frog horned frog สุดท้ายเนาะ เริ่มที่พี่เบิ้มเลยดีกว่านะครับผม พี่เบิ้มนะครับ เป็นกบ African bullfrog นะครับ เพศผู้ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันว่ากี่นิ้วห้านิ้ว พี่เบิ้มอยู่ที่ห้านิ้วเลยนะพี่เบิ้มนะครับ นี่ โอ้โห ก็ ห้านิ้วเป๊ะเลย นี่ ทรงสวยนะครับพี่เบิ้มตัวใหญ่ทรงสวย หน้าโหดหน้าสั้นกระโหลกใหญ่ ตอนนี้มีคราบด้วยเพิ่งลอกคราบ <laughs> เดี๋ยวเก็บพี่เบิ้มนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวต่อไปเป็นอ่ะ เขาเรียกว่าคนดังคนดังของเรา เจ้าอู๊ดเจ้าอู๊ด เจ้าอู๊ดนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดเจ้าอู๊ดกันเลยดีกว่านะครับ ขนาดตัวนะครับเจ้าอู๊ดความยาวนะครับ อยู่ที่ ห้านิ้วเกือบห้านิ้วเหมือนกัน เกือบห้านิ้วเลยตีเป็นห้านิ้วเลยแล้วกันนะ ความยาวครับ ส่วนส่วนความอ้วน <laughs> ความอ้วนของเจ้าอู๊ดนะครับผมว่าวัดความอ้วนไหม <laughs> เฮ้ย โอ้ ถ้าวัดความอ้วนอยู่ที่ สี่นิ้วได้นะ ดูจากตรงนี้นะครับผม นี่นี่นี่ ห่างกันนิ้วเดียวนะครับ กลมมากนะ นี่ดึงดึงเลยนะครับพุงอู๊ดนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัว ตัวเล็กนะครับผมเป็น African bullfrog อ่าห่างกันครับอู๊ดเบิ้มเนี่ยหนึ่งปี รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ห่างกันหนึ่งปีนะครับ รุ่นเล็ก เดี๋ยวมาดูกันว่า กี่นิ้วตัวนี้ประมาณสี่นิ้วครึ่งโอ้ตัวเร็วนะ เพราะว่าอู๊ดน่ะเป็นตัวเมียไง อู๊ดตัวเมียจะโตช้า แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้ค่อนข้างโตเร็วนะสี่นิ้วครึ่งเลยนะ วัดขนาดดูนะครับผมคร่าวๆเนาะวันนี้เรามาวัดขนาดกันดูคร่าวๆเดี๋ยวมาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดื้อแล้วก็เปรียว แล้วก็ไม่นิ่งตัวนี้ เดี๋ยววัดคร่าวๆแล้วกันโอ้โห ตัวนี้สี่นิ้ว เป๊ะๆตัวนี้ก็สี่นิ้วเป๊ะๆเลยนะครับตัวนี้เฮ้ยสี่นิ้วครึ่งเลยนะ เกือบจะห้านิ้วเกือบจะเท่าเบิ้มอูดได้เลยตัวนี้นะครับความยาวนะแต่ว่าทรงสวยเพราะว่าดูยังไงทรงสวยกะโหลกนะครับกบ African bullfrog กะโหลกใหญ่ เอ้ยโอ้ย <laughs> กะโหลกใหญ่แล้วก็หน้าสั้น แล้วก็ไม่อ้วนจนเกินไปแบบนี้เขาเรียกว่าทรงสวยนะครับ ก็ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับกบ bullfrog หมดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดู horned frog กันดีกว่านะครับเริ่มที่ ตัวใหญ่ แม่พันธุ์ของเรา นะครับผมอ้วนมาก <laughs> ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับผม อยู่ที่สี่นิ้ว ประมาณสี่นิ้วโอ้ดุมาก ประมาณสี่นิ้วนะครับผม ประมาณนะ น่าจะ ตีเป็นสี่นิ้วได้นะครับผมสามนิ้วเก้าประมาณนี้ ตีเป็นสี่นิ้วเลยตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับแม่พันธุ์ของเรา แล้วก็เดี๋ยวตัวต่อไปอุ้ย <laughs> ตัวต่อไปเป็นเพศผู้นะครับผมเพศผู้ สี เอ่อสตอเขาเรียกว่า two-tone หรือเปล่าสตอแล้วก็มีสีเหลืองด้วยนะครับชื่อชื่อว่าเจ้าฮอกนะครับผมเดี๋ยวมาวัดเจ้าฮอกเนี่ย ประมาณเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าให้ตีเป็นคร่าวๆก็สามนิ้ว ตัวนี้สามนิ้ว ตัวนี้สามนิ้วนะครับผม มาดูเจ้าปิกาจูกันตัวนี้ก็เป็นเพศผู้เหมือนกันนะปิกาจูตัวนี้ ปิกาจูเนี่ย สองนิ้วสองนิ้วครึ่งไหม นะตัวนี้ปิกาจูของเราสองนิ้วครึ่งนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมมัทฉา มัทฉาของเราเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่นิ้ว ตัวนี้เลยสองนิ้วครึ่งไปนิดนึงประมาณสองนิ้วหกสองนิ้วหกสองนิ้วเจ็ดนะครับ ขนาดของตัวนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวต่อไป ตัวนี้ด้วย <laughs> ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับร้องทุกคืนเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน คือดูสีพี่แกก็จะมีสีบู สีโทนอ่าสีบูออกฟ้าฟ้าปนมาด้วย ก็เลยอยากจะได้ลูกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า พี่แกเนี่ยพ่อพันธุ์ตัวเนี้ย กี่นิ้วกัน ก็สองนิ้วครึ่งอะตีเป็นสองนิ้วครึ่งแล้วกัน ไม่อยู่นิ่งให้วัดเลยนะครับผมสองนิ้วครึ่งโอเค เนี่ยเริ่มมีเสียงร้องแล้วนะ เนี่ย จิ้มจิ้มจิ้มอีกหน่อยนี่ร้องเลยนะตัวนี้ ก็มาดูตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสี อ่า yellow สีเหลือง ตัวนี้อายุ สามเดือน นะครับ <laughs> แต่ใหญ่มาก คือเล็กที่สุดแต่ว่าโตที่สุด ตัวนี้อายุอ่าขนาดอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับเท่าพวกที่อ่าตัวผู้อายุ หนึ่งปี นะครับตัวนี้อายุสามเดือนแต่ขนาดตัวเนี่ยเท่าตัวผู้อายุหนึ่งปีเลยนะ สำหรับตัวเมียเดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กกันดีกว่าเนาะ ตัวเล็กนะครับผม เอ่อ ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่ ตัวที่มีห้านิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวเล็กอยู่ที่สองนิ้วตัวนี้เจ้าห้านิ้วเนี่ยอยู่ที่สองนิ้ว นิ่งมากเลยน่ารักมากตัวนี้ให้ความร่วมมือดีนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวสตอสีสตออีกหนึ่งตัวนะครับผมที่จะเก็บไว้ไม่รู้ยังไม่รู้เพศนะครับตัวนี้ แต่ก็เพิ่งอึไปแล้วก็ดูผอมๆหน่อย ตัวนี้อยู่ที่สองนิ้วสอง สองนิ้วสองเซนนะครับผม ตัวนี้เนาะ เดี๋ยว มาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่าตัวนี้นะครับผม ตัวน้องเล็กนะครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้ว ตัวนี้อยู่ที่นิ้วประมาณนิ้วครึ่งได้ ไม่ เกือบจะสองนิ้วประมาณ นิ้วเจ็ดสิบนะครับผม นิ้วหนึ่งนิ้วเจ็ดสิบเซนติเมตรอะไรเงี้ย ตัวนี้เนาะ ครับก็ ชุดนี้นะครับ น้องกบ bullfrog เนาะของเราที่เลี้ยงมา อ่ารวมๆจะสองปีแล้วแหละ ตัวนี้เดี๋ยวจะรอ รอผสมแล้วก็จะมี เจ้ากบยิ้มของเราที่ รอผสมอยู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปว่าการผสมน้องกบเนี่ยผสมยังไง เราต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ทำยังไงบ้าง น้องกบถึงจะไข่ แล้วก็จะได้มีลูกให้พวกเราเอาไปเลี้ยงกันเนาะ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ แล้วก็อยากจะให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ